สวัสดีครับ ผมตันทศพลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าบูชสลักตัวไหนนะครับที่ใช้งานมา 11 ปีแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับนะ บูชสลักตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหมดแล้วนะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ นี่ยังเหลือตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับนะนี่นี่นี่ นะเป็นบูชคอใช่ไหมเขาเรียกบูชคอหรือบูชอะไรนะครับ ผมขอเรียกว่าเป็นบูชคอแล้วกันนะครับ เป็นสลักคอนะครับนะ ตัวนี้นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะมากับ พร้อมรถเลยนะครับนะ ผมเคยถอดครั้งนึงนะครับ เมื่อประมาณ 3 ปี 3 ปีที่แล้วนะครับ ถอดออกมาดูนะครับ ว่าจะให้ช่างเขา พอกให้นะครับ ช่างเขาบอกว่าพอกยังพอกไม่ได้นะครับ ยังสึกไม่เยอะนะครับเขาบอกว่ายังสึกไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยเอาใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับ ก็มาอีกประมาณ 3 ปีได้แล้วมั้งนะครับนะหลังจากที่ผมถอดนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในตัวนี้นะครับ มันจะเป็น เหล็กนะครับ เป็นเหล็กแท่งนะครับ จะมีแบบนี้นะนี่คือสลักของเขานะครับ นี่ความใหญ่ของเขา 3 นิ้ว ประมาณ 3 นิ้วได้นะครับนะนี่นะครับ นะ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กแล้วเป็นแท่งลงไปเลยนะครับนะนี่ จะเป็นแท่งยาวลงมาเลยนะครับเมื่อถึงข้างล่างนี้เลยนะครับ นี่ลงมาถึงข้างล่างนะครับ เป็นท่อนเดียวนะครับ เป็นสลักท่อนเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบูทนะครับ เป็นบูทอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นบูท ข้างในก็เป็นบูทนะครับ เป็นบูทตรงนี้บูทอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบูทแล้วก็เป็นบูทอยู่ตรงนี้นะครับนะ นี่คือ บูทสลักของโคมัตสุนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับถือว่าทนอยู่นะครับ10 กว่าปีก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนะก็ยังเหลือตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็เหลือ 2 ตัวนี้นะครับ เหลือ 2 ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ที่เหลือก็เปลี่ยน เอ้าเหลือตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เหลือ3ตัว โอ้เหลือ 4 ตัว1นะครับ1 2นะ3 4 ตัวนะครับ เหลือ 4 ตัวที่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับนะนี่ก็คือ บูชสลัก ที่มากับรถเลยแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ประมาณ 11 ปีแล้วนะครับนะ